สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาปลูกผักชีนะครับในกระถางยางรถแบบนี้นะครับแบบง่ายๆนะจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถนำกระถางอย่างอื่นมาปลูกนะครับมาปลูกได้นะก็ ปลูกได้เหมือนกันแต่ว่าวิธีการปลูกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมมี วิธีการเนี่ยไม่ยากเลยนะครับทุกคนเนี่ยสามารถปลูกไว้รับประทานเองแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมสวยงามมากนะครับผมไม่มีสารเคมีไม่มีปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะอันนี้เป็นปลอดสาร 100% นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับแปลงเมื่อสักครู่ที่สวยๆเนี่ยก็โตแล้วพร้อมรับประทานนะครับพอมันโตแล้วเนี่ยแปลงนี้ก็จะเริ่มปลูกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไม่มีผักชีรับประทานนะครับผมเราก็จะปลูกเพื่อรับประทานตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับผมอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่แหละครับแปลงปลูกนะครับ ต่อมาเลยก็จะมีฟางนะครับมีฟาง นะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับผักชีนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกแล้วก็ ตัวเมล็ดพันธุ์นะครับอันนี้ไม่มีโฆษณาใดๆนะพอดีผมชอบพันธุ์นี้เพราะว่ารากมัน ใหญ่นะครับต้นมันลำต้นมันใหญ่แล้วก็รากใหญ่ครับผมเลยชอบนะพันธุ์นี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับ วิธีการเตรียมแปลงนะครับเราก็ นี่เลยฮะ ดินในสวนทั่วไปนะครับผมไม่มีอะไรมากนะดินเอามาจากสวนนี่แหละนะครับขุดมาแล้วก็มาผสมนะครับแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการผสมดินนะครับ ผมจะใช้นะครับดินนะครับทั้งหมดให้เต็มตรงนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าดินเริ่มรดนะผมก็จะเอามา เนี่ยครับมาใส่ โอ้โห <laughs> นี่เลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ผมก็จะเก็บพวกไอตัวใหญ่ๆเงี้ยนะครับออกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราปลูกแล้วเนี่ย มันจะไปทับพวกเมล็ดพืชนะครับทำให้เมล็ดพืชมันไม่งอกตรงนั้นนะครับเราก็ หยิบเอาออกนะครับ ต่อมานะครับเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยเยอะหน่อยนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สำหรับวิธีที่ผมปลูกเนี่ยผมไม่มีการ แช่เมล็ดพันธุ์นะครับหรืออะไรแต่อย่างใดนะผมก็ปลูกวิธีนี้นะ มันก็ขึ้นนะครับมันก็ขึ้นดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องไปแช่ไปอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ ปลูกแบบนี้เลย หลังจากที่คลุกเคล้าปุ๋ยคอกกับตัวดินเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เก็บตัวเศษดินที่เป็นเศษเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับออกนะแล้วก็นะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าปุ๋ยคอกที่ผมใช้เนี่ยเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการแช่น้ำนะครับ ผ่านการแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ3วันนะครับแล้วก็เทน้ำออกนะครับแล้วก็นำมาใช้นะครับเทน้ำออกปุ๊บเนี่ยก็ผึ่งลมไว้นะครับคือไม่ต้องผึ่งแดดนะครับผึ่งลมไว้ในที่ร่มนะครับแล้วก็นำมาใช้นะครับท่านผู้ชม ข้อดีของมันก็คือ มันก็จะช่วยให้ กำจัดนะครับพวกสารเคมีพวกอะไรที่มันมีในปุ๋ยคอกนะครับบางตัวเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยคอกที่เป็นปุ๋ยคอกวัวนมที่เราซื้อมามันก็จะมีพวกสารเคมีอะไรด้วยนะครับผมก็จะแช่น้ำแล้วก็เทน้ำออกนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกบ้านเนี่ยปุ๋ยคอกวัวบ้านเราเนี่ยมันก็จะไม่มีสารเคมีหรอกแต่ว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของปรับสมดุลของปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับมัน จะดีกว่าที่เราไม่แช่น้ำนะเวลาเราปลูกนะครับผม จริงๆเราไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ถ้าปลูกผักในกระถางเนี้ยเราแช่น้ำนะครับแช่น้ำมันก็จะช่วยส่วนหนึ่งนะช่วยให้ปุ๋ยเราเนี่ยเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของมันเนี่ย ไม่เป็นแก๊สเยอะนะครับพูดง่ายๆนะอันนี้คือความรู้สึกนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แช่รู้สึกว่าแก๊สในตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะเยอะไปนะครับ ได้แล้วนะครับทีนี้นะครับผมไม่มีการแช่เมล็ดพันธุ์นะ ผมก็จะใช้แบบนี้เลยท่านผู้ชม เทออกแล้วก็หว่านไปเลยฮะ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม โอ้รู้สึกจะเยอะไปแล้วนะ <laughs> โอ้โห งอกหมดนี่รับรองครับ ติดกันแบบแจเลยฮะสภาพนี้ <laughs> ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็เอา ดินทรายนะครับหรือว่าดินที่เป็นดินที่เราเอามาเนี่ยโรยข้างหน้านิดนึงนะครับโรยด้านบนนิดนึงนะครับ ผมก็จะโรยแบบนี้เลย โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ฟางนะครับ ใช้ฟางมาคลุมนะครับข้อดีของฟางก็คือ รักษาความชื้นนะครับในดินนะครับแล้วก็เวลาผักชีเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวรากผักชีเนี่ยไม่โดนแดดจัดจนเกินไปนะครับเพราะว่าตัวผักชีเนี่ยมันไม่ชอบแดดจัดนะลำต้นหรือว่าตัวรากของมันนะครับท่านผู้ชม เราก็ ไม่ต้องหนามากนะครับพอสมควรนะครับให้มองเห็นดินนะครับ ให้มองเห็นดินด้วยนะ แต่ว่าปกติเนี่ยผมเคยใส่แน่นๆเนี่ยผักชีมันก็ขึ้นมาได้นะท่านผู้ชม แล้วถ้าแน่นมันก็ยิ่งดีนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ
รถไฟอ่ะพี่โจ
รถที่อันนั้นน่ะ ที่อะไรนะที่บอล โอ้ยรู้สึกแน่นไปหรือเปล่า เป็นอันเรียบร้อยครับทีนี้ก็รดน้ำนะครับเราจะทำการรดน้ำเช้าเย็นนะครับตอนที่มันยังไม่งอกเนี่ยต้องรดทั้งเช้าทั้งเย็นนะแต่ถ้ามันงอกมาแล้วเนี่ยหรือว่ามันเริ่ม แตกใบแล้วเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะรดช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมช่วงเย็นผมจะไม่รดนะ ไม่ใช่ว่ามันรดไม่ได้นะแต่ว่า ผมเลิกงานช้านะบางทีมาก็ไม่ค่อยได้รดนะครับก็ปล่อยไว้เลยเป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวขอรดน้ำก่อนครับ ก็ ไม่มีบัวรดน้ำนะครับก็รดลักษณะนี้เลย รดให้ชุ่มนะครับ นะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ ระหว่างนี้ก็ประมาณ1สัปดาห์นะครับเราก็จะเริ่มเห็น ตัวผักชีเนี่ยงอกขึ้นมานะครับผมก็ รออีกสักหน่อยละกันนะก็ต้องรดน้ำนะครับเช้าเย็นนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่งอกนะก็ให้ดินเนี่ยชุ่มนะครับแล้วก็ให้เมล็ดเนี่ยโดนน้ำนะครับโดน ฟางเนี่ยนะครับ ปิดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมก็อย่าเปิดเมล็ดนะเพราะว่ามันจะไม่งอกนะครับ ก็พยายามให้ได้ความชื้นที่ดีที่สุดนะครับผมยังไงมันงอกแน่นอนเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็อย่างนี้แหละครับปลูกผักไว้ทานเองนะครับหลายๆอย่างตอนนี้ก็ เนี่ยครับตัดได้ตัดกินตลอดเลยนะครับไม่ต้องปลูกใหม่นะตอนนี้สำหรับผักแพรวนะครับผักแพรว ก็ใครที่ชอบก็มันจะคิวๆนะท่านผู้ชมครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ